เป็นทำ คอกล้อมให้กับ ไอ้ตื่นสาย ไอ้ตื่นสายมันเป็นนก คาชูวารี ที่ไอเดียมันได้ซื้อมาถวาย สัตว์เหล่านี้เนี่ย เราก็เลี้ยงไว้ให้มันอยู่กับธรรมชาติบางทีมันนู่นมันออกไปทางหมู่บ้านนั่น เอาอะไรมันกินหน่อยดิ มามันออกไปทางหมู่บ้านนั่น แล้วมันหายไปตั้งเป็นเดือนๆแล้วตอนแรกเข้าใจว่าพวกชาวบ้านยิงมันตาย เนี่ยนะ คือที่นี่มันเป็นภูเขามันเป็นป่า แต่นี่มันเป็นป่าเสื่อมโทรมก็จริงแหละแต่เป็นป่าที่แบบต้นไม้เล็กมันเป็นบริเวณเขื่อน ทีนี้ถ้าหากว่าเรามาในหน้าแล้งจะไม่มีเสียงนกเสียงกาไม่มีเสียงสัตว์เลย ถึงหน้าฝนก็ไม่มีเสียงนกเลยถ้าเราไปที่ก่อนอื่นถ้าขับเรือไปนะจะมีเฉพาะที่บุญญพลังท่านเอง มันเป็นพื้นที่ให้สัตว์ป่าต่างๆได้เข้ามาอยู่ร่วมกัน เราปลูกต้นไม้เป็นหมื่นๆต้น
ครับ
แล้วแต่ละต้นมันก็ไม่ใหญ่อะถ้าปลูกมาตรงแต่ข้างบนที่เราอยู่ข้างบนนี่เราปลูกกันแน่นะ เอาไม้ป่าที่จะปลูกแต่ไม้กล้าที่อื่นมาปลูกก็จะไม่ขึ้น มันเป็นการผิดที่ผิดทาง แล้วจะเอาไม้แถวนี้ปลูกอนุรักษ์มันไว้สัก5 ปี 10 ปีมันก็ขึ้นมาแต่ขึ้นไม่ใหญ่หรอกแต่คนโค่นมันอะไว สมัยก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เพราะต้นไม้มันหมดหายไปเยอะแต่ถ้ามาอยู่แรกๆใหม่ๆเนี่ยเสียงเลื่อย จะมีทุกวัน เราห้ามเขาก็ไม่ได้ชาวบ้านจะตัดไม้งั้นมึงตัดไปตัดต้นไม้แข็งต้นประดู่ต้นชิงชันอะไรหายไปหมดแล้วต้นไม้เป็นไม้เศรษฐกิจหายหมดแล้ว คราวนี้ มันไม่มีแล้วไม้ที่จะมาทำอะไร คราวนี้ป่าไม้หรือว่าพวกอุทยานก็มาหา เศษหาเลยมากกว่าที่นี่มันไม่มีไม้แล้ว แถวทั้งเขื่อนนี่ไม่มี นั่นแหละแต่ไม่มีไม้รุ่นๆอย่างเงี้ยมันก็ตัดเหมือนกันนะเอาไปทำได้ไม้หน้าสามสัก 2-3 ท่อนมันก็เอาแล้วคนเนี่ย มันเลยทำให้สัตว์ป่าอยู่ยากที่นี่มันเป็นถิ่นของนกยูงไทย เราเห็นนกยูงไทยมาอยู่ที่นี่นะแล้วก็ที่มันเกิดพ่อพันธุ์ที่นี่ก็หลายตัวก็ให้มันเป็นอยู่ให้มันเป็นที่อยู่ของสัตว์ไป
ครับ
จริงๆข้าก็เห็นเก้งที่มาข้างหลังมันหนีจากที่อื่นมาเพราะมันได้ยินเสียงสัตว์ที่นี่นกเงือกที่นี่เป็นถิ่นนกเงือก เราเดี๋ยวนี้จะมีนกเงือกมาข้างหลังจะบินไปบินมาเป็นฝูงเมื่อก่อนเรามีนกเงือกอยู่9ตัวตอนนี้เหลืออยู่2ตัว นะแต่มันเชื่องคน เมื่อก่อนทั้ง9ตัวเชื่องคนแต่ทีก็บินออกไปแล้วไปโดนยิงใหญ่ตัวนั้นชื่ออะไรชื่อแหลมใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
หายไปเลยนั้นโดนยิงไปแล้วก็อีก2ตัวกันหน้านั้นก็หายไปคือมันไม่ได้หายไปได้บางทีมันบินไปทางหมู่บ้านฝั่งโน้น แล้วเขาก็จับมันไป ที่จริงเป็นสัตว์ที่เราปล่อยเลี้ยงที่นี่ให้มันอยู่อย่างอิสระ พอมันอยู่อิสระสัตว์ป่าก็มาอยู่ได้อย่างอิสระเมื่อเลยเต็มไปด้วยงูมันมีไก่ป่าและไก่บ้านเป็ด อะไรก็แต่เราเลี้ยงเต็มไปหมดเพื่อให้มันเป็นเสียงของป่าเพื่อเป็นเสียงของสัตว์ที่นี่เข้ามาตอนเช้าจะได้ยินเสียงสัตว์ เหมือนเราสร้างธรรมชาติให้กับมัน ที่นี่ไม่ใช่สวนสัตว์นะแต่เราสร้างธรรมชาติให้สัตว์มันอยู่ และให้มันอยู่อย่าง ปลอดภัย แต่ปรากฏว่าความปลอดภัยมันไม่ค่อยมี อย่างนกคาโชลี่เนี่ยมันหายไปเป็นเดือนเลย เราเข้าใจว่าโดนยิงแล้วเพราะได้ยินเสียงปืนอยู่ใช่ไหมที่ได้ยิน
ครับ ครับ
ทั้งกลางวันและกลางคืนได้ยินเสียงปืน กระรอกเข้ามา มาอยู่ที่พักแถวนี้เรานาทียังให้อาหารกระรอกใช่ไหม
ครับ
ถ้าออกไปนอกเขตเนี่ยมันก็โดนยิงท่าน เราไปกินเนื้อมันนิดเดียว ไก่เนี่ยมีเป็นร้อยๆตัวก็โดนยิงโดนดัก
หมดแล้ว
โดนแล้วตัด จริงไก่มันเยอะ แต่ว่าถ้ามันเยอะแล้ว มันโดนฆ่ามันโดนพลากก็เราห้ามมันไม่ได้แล้วถ้าเราเห็นเราจะห้าม แต่เขาเข้ามาลอบขโมยไปก็ช่วยไม่ได้ ชีวิตอะนะเรามีหน้าที่ทำให้มันเป็นป่าขึ้นมาแล้วสัตว์มันได้อยู่ อันนี้สัตว์นอกมันก็ไว้ใจมันก็เข้ามาอยู่พอเข้ามาอยู่ก็เป็นที่ปลอดภัยสำหรับมันก็เป็นการเมตตาต่อสัตว์ มันเป็นการเมตตาต่อสัตว์อย่างหนึ่ง เราเลี้ยงดูอาหารค่าอาหารเราก็จ่ายเดือนหลายตังค์นะ
ครับ
ก็อาหารหมูอะไรเนี่ยให้มาแล้วมันก็มากินไก่ป้ามากินนกก็มากินอะไรก็มากิน พวกฟักทองผสมกับไข่ใช่ไหม
ขยำ
กับข้าวขยำขยำแล้วก็เดินแจก เนี่ย มันก็เป็นการแบบช่วยเหลือสัตว์ นะบางคนมาเด็กๆก็ชอบสัตว์มันเชื่อง แต่ระวังนะนกยูงมันตีนะบางทีนกยูงเข้ามาแล้วมันตี แต่เมื่อเช้าเราก็ไป ไอ้คาโชลี่ไอ้มันเชื่อตื่นสายมันเดินกลับมา แล้วเลยต้อนให้มันเข้าไปอยู่คอกไอ้เผือก แล้วก็เลยมานั่งกันสาย ใช่ไหมก็ไปทำเอาล้อมๆไว้ก่อนให้มันอยู่ด้วยกันได้ถ้ามันเติบโตมาด้วยกันแต่มันก็ทะเลาะกัน
ครับ
สัตว์มันก็ไม่ไว้ใจกันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้ว อย่าว่าแต่คนเลย คนเราก็ยิ่งไม่ไว้ใจ ก็ความระแวง คนระแวงสูงมันก็มีสภาพไม่แตกต่างกับ ความที่ยังมัน ความคิดรู้สึกนึกคิดเนี่ย มันก็ไม่แตกต่างจากเขาเรียกสัตว์มนุษย์ มันระแวงสูง มันหวงแหนอะไรเงี้ยไม่ได้หรอก สัตว์พวกนี้มันก็หวงแหนที่พอเข้าไปมันทำร้าย มันเตะเอาเลย สัตว์ด้วยกันถ้ามันเติบโตมาด้วยกันนะเพียงแต่อีกตัวหนึ่งอยู่ในคอก อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนอก อีกตัวอยู่ในคอกเมื่อก่อนมันก็อยู่ข้างนอก แต่มันหายไป8 เดือนใช่ไหม
ครับ
8 เดือนมันหายไปแล้วตัวมันไม่โตนะ8 เดือนที่หายไปนกคาโชรี่ตัวเนี้ย โดนหมากัดจนหลังเวอะแทบเห็นไส้ข้างในเลยใช่ไหมเราก็นำมารักษา
ครับ
แล้วกลับมาเหมือนเดิมเราดีใจที่มันกลับมา นั่นแหละนกที่นี่หรือสัตว์ที่นี่ก็โดนงูเหลือมกินกันเยอะแยะ มันโดนกินเราจับงูเหลือมได้แล้วก็งูเหลือมไปปล่อยไกลๆโอ้โหเราจับไปหลายสิบตัวแล้วนะ
ครับ
อันนี้เพื่ออะไรเพื่ออยู่ให้อยู่ว่ามันเป็นสภาพป่าให้มันได้ยินสำเนียงเสียงสัตว์ แล้วก็ ให้มันสมบูรณ์ให้มันครบวงจรของมัน คนบางทีไม่เข้าใจหรอก บอกว่าที่นี่เป็นสวนสัตว์หรือไงมันไม่สวนสัตว์มันเป็นที่อยู่ของสัตว์และสัตว์ที่เขาเอามาปล่อย มันก็อยู่ของมันไม่ได้ไปทำร้ายไม่มีใครทำร้ายมันมันก็เกิดลูกเกิดหลานอะไร เขาว่ากันไปแต่บางทีก็ต้องแยกตัวผู้ตัวเมียไม่งั้นมันเกิดออกมาเยอะ ถ้าเกิดมาเยอะก็มันโดนทำร้ายบ้างก็ปล่อยมันเถอะเพราะว่ามัน เรามีหน้าที่ให้มันมีที่อยู่ท่านเอง การเลี้ยงดูสัตว์เนี่ยมันเป็นกุศลอย่างหนึ่งท่าน มันทำให้เราอ่ะมีความ ละเมียดละไมทางจิตมีความเมตตามัน แต่เราไม่ค่อยเมตตากับสัตว์เท่าไหร่ถ้าสมัยก่อนนาทีเป็นยิงนกเลยนะ
ครับ
กับปลายิงไก่เมื่อก่อนข้าไปยิงสมัยตอนเด็กๆอ่ะเพราะเราไม่มีความรู้สึกว่าจะรักมัน เราไม่รู้สึกถึงชีวิตจริงๆชีวิตทุกชีวิตมันหวงแหน มันหวงแหนชีวิตของตัวเอง เมื่อมันหวงแหนชีวิตของตัวเอง เรารู้จักว่าเราไม่ชอบยังไงคนอื่นก็ไม่ชอบอย่างนั้นสัตว์มันก็เหมือนกันมันก็หวงแหนของมัน เมื่อหวงแหนชีวิต พอเรามาคิดตอนนี้เอ๊ะเราไปฆ่ามันทำไมถูกต้องไหม แต่คราวนี้มันก็เลยเถิดไปถึงว่างั้นเราจะไม่ฆ่าสัตว์อันนั้นก็ดี แต่เราไปครอบงำคนอื่นให้ไม่ฆ่าสัตว์ด้วย เข้าใจไหม ในพุทธศาสนาเนี่ย ท่านไม่ได้ห้ามกินเนื้อสัตว์ แต่พวกที่โลกสวยจะโต่งไปจัดว่ากินเนื้อสัตว์ไม่ได้ เอ้ยเราเป็นสัตว์ประเภทกินทั้งเนื้อและพืช เข้าใจไหมกินทั้งเนื้อและพืชก็กินทั้งผักและกินทั้งเนื้อ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พระองค์เจ้ามีทางออกโดยการ พวกโลกสวยทั้งหลายก็คือหมายความว่า ก็ถ้าเราไม่กินเราก็อย่าไปว่าคนอื่น เราไม่กินก็อยู่เรื่องของเราใช่ไหมถ้าเราไม่กินแล้วว่าคนอื่นมันดีก็เป็นคนเลวแหละ ไปว่าคนอื่นอยู่ใช่ไหมถ้าเราคิดว่าการกินเนื้อสัตว์ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆเยอะๆเยอะแยะอันนั้นเป็นความคิดของเรา ถึงไม่กินเนื้อสัตว์ก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บเยอะแยะ แก่เยอะเหมือนกันเราอย่าเอาอะไรเข้าข้างเราเองเพียงแต่ว่าในทางพุทธท่านบอกว่าเราไม่ฆ่า ถูกต้องไหม ไม่รู้เห็นเป็นใจในการฆ่าและไม่สนับสนุนการฆ่า แต่ถ้าสัตว์ที่เขานำมาขายแล้วเราซื้อกินได้ท่าน สัตว์ที่ตายแล้วมากินได้ท่านเพราะเราเป็นสัตว์ประเภทกินเนื้ออยู่แล้ว ถูกต้องไหมแต่ว่าเราไม่ฆ่าที่ไม่ฆ่าด้วยการมีจิตสำนึกท่าน ไม่ได้ฆ่าเพราะท่านเป็นคนดี ธรรมชาติไม่ได้บอกการไม่ฆ่าสัตว์แล้วเป็นคนดีแต่การที่ท่านไม่ฆ่าสัตว์ท่านมีจิตสำนึกที่ดีในสมมุติของความเป็นมนุษย์ที่ท่านหล่อหลอมขึ้นมา ท่านต้องเข้าใจอย่างนี้ให้ดี ท่านจะได้มีทางออกที่มันสมบูรณ์ เพราะบางคนเนี่ยโต่งบางคนมาถามข้าว่า พระอาจารย์เนี่ยหนูกินเจมาเป็นมังสวิรัติมาเนี่ย10 ปีแล้ว หนูเป็นคนดีไหม พอข้าพูดมันจะดีอะไรอีดอกมันโกรธข้าแล้ว เพราะงั้นมันไม่ได้ช่วยให้ตัวเองดีขึ้นทางจิตวิญญาณหรอก ไม่ว่าแกอยาก กินแค่ข้าวอย่างเดียวโดยไม่แตะอย่างอื่นแกก็ไม่ได้เป็นมนุษย์ประเสริฐศรีถูกต้องไหม
ครับ
เพราะงั้นมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องอะไรกับมันมากมายแต่ถ้าเราคิดว่าเราไม่กิน เราไม่ทำเราไม่ฆ่าเราก็อย่าฆ่า ใช่ไหมแต่ถ้าหากว่ามีคนฆ่าเข้ามาขายเขาฆ่ามาขายนั่นเรื่องของเขา เขาเลี้ยงดูชีวิตเขาครอบครัวเขา เขาอยู่ได้ด้วยวิถีอย่างนั้น ก็เหมือนกับสัตว์ป่าที่กินเนื้อมันล่าอาหารมันล่าเนื้อผู้อื่นล่าชีวิตผู้อื่นมาเป็น เครื่องอยู่ของตัวเอง ถูกต้องไหมอย่างนี้สัตว์ที่กินเนื้อก็ บาปหมด ใช่ไหมส่วนสัตว์ที่ไม่กินเนื้ออย่างเช่นกวางกระตองกระต่ายที่โดนกินเนื้อ ก็ไปเสิร์ฟสีหมดก็ไม่ใช่ เราต้องมองอย่างโลกกว้างด้วยความเป็นจริง ใช่ไหมถ้ามีแต่สัตว์กินเนื้อโลกนี้ก็เต็มไปด้วยสัตว์กินเนื้อ โลกนี้ก็ไม่มีเหลือเลยสูญพันธุ์หมดที่สุดแล้วต้องมากินกันเอง เพื่อชีวิตที่อยู่รอด มันก็เป็นความเฮงซวยเมื่อตรงไปด้านหนึ่งถ้าโลกนี้เต็มไปด้วยสัตว์ที่กินพืช ไม่มีใครทำร้ายกัน ไม่มีใครเบียดเบียนกัน โลกนี้ก็เต็มไปด้วยลูกหลานของสัตว์ที่กินพืชเต็มโลกพอเกิดโรคภัยระบาดต้องตายเหมือนกัน เพราะงั้นตรงไว้ด้านหนึ่งมันก็แย่ ไม่ว่ามันจะดีหรือเลวดีมากแย่ท่าน เลวมากท่านก็แย่แต่ถ้ามันขยับขยายมามันพอดีมันก็อยู่บนโลกนี้ได้ เพราะงั้นถ้าหากว่าท่านจะ กินไก่ท่านก็พึงซื้อไก่ที่เขาฆ่าแล้วเขาฆ่าไก่มาฆ่าหมูมาฆ่าควายมาฆ่าเนื้อมาอะไรแล้วแต่เขาไม่ได้ฆ่ามาเพื่อให้ท่านซื้อหรอก เขาทำอาชีพของเขาไม่ทำให้ท่าน ท่านจะซื้อไม่ซื้อท่านกินไม่กินไม่ไปหนักหัวกระบาลของท่านไม่หนักกระบาลของเขาเขายังขายคนอื่นได้ เข้าใจไหมเขายังขายคนอื่นได้ ในความธรรมชาติบางคนโตในด้านของความนับถือความว่าพุทธต้องไม่ฆ่าไม่เบียดเบียน มันยังมีอิสลามท่านมันยังมีคริสต์ท่านยังมีพราหมณ์ท่านยังมีเยอะแยะที่สัดส่วนบนโลกนี้มากกว่าความเป็นพุทธของท่าน เพราะงั้นความเป็นพุทธของท่านต้องเป็นพุทธะที่มัน สมภูมิแห่งความมีชื่อเสียงความเป็นพุทธะคือปัญญาต้องมีปัญญาคิดให้ดี บางคนเนี่ยไปเขียนหน้าเฟซครอบงำผู้อื่นโดยการที่ ไปว่าผู้อื่น อยากให้ทุกคนบนโลกนี้นับถือพุทธศาสนาอะไรท่านไปครอบงำเขา ท่านทำตัวท่านเองให้ดีที่สุดก่อน ท่านอย่าไปยุ่งกับคนอื่นอย่าไปยุ่งกับศาสนาอื่นศาสนาอื่นเขามี แล้วเขาก็มีจิตวิญญาณของเขาถูกต้องไหม นั้นการฆ่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ แต่เรามีจิตวิญญาณที่ดีมีจิตสำนึกที่ดีเพราะด้วยภูมิปัญญาที่ดีเราจึงไม่ฆ่า แต่เมื่อไม่ฆ่าเราไม่กินด้วยไม่ฆ่าด้วยเพราะการกินเป็นการสนับสนุนการฆ่า ท่านเอาตัวเองมาเป็นบรรทัดฐานเป็นจุดศูนย์กลางของโลก ไม่ถูก ถึงท่านจะสนับสนุนไม่สนับสนุนเขาก็ฆ่าเขาก็ทำมาอาชีพของเขาเขายังมีต่างศาสนาท่านมีความเชื่อเช่นนี้ท่านพึงอยู่ในความเชื่อของท่าน <coughs> อย่าเอาความเชื่อของท่านไปละลานผู้อื่น นี่คือวิถีพุทธ เข้าใจไหมฮะถ้าท่านไม่กิน ถ้าท่านคิดว่าวิธีการไม่กินเนื้อเป็นสิ่งที่ดีท่านก็ฝึกไม่กินและท่านก็อยู่กับความดีที่ท่านมีความเชื่อเช่นนั้นอย่างเงี้ยไม่เดือดร้อนใครแต่ท่านมักจะไป ว่าคนอื่นไปนี่คนอื่นว่ามันไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้อย่างนั้นท่านกำลังป่วยด้วยการไม่กินเนื้อ มันมีทางออก การกินเนื้อเราก็กินเนื้อด้วยการที่เรากินเนื้อที่มันตายไปแล้ว ใช่ไหมถ้าไปเห็นมันยังเป็นอยู่เราอย่าไปสั่งเลยหอยทอดหอยลายอย่างเงี้ยว่ามันยังเป็นอยู่ไม่สั่ง เราไม่กินแต่ท่านไปสั่งมันมีในเมนูไม่เห็นอาหารเหล่านี้ท่านสั่งไปเถอะเราไม่รู้หรอก อย่างนี้ยังมีความรู้สึกถึงความรู้สึกว่า เขาก็ประกอบอาชีพเราก็แค่มาทานแต่ถ้าท่านเห็นว่ามันเป็นหอยลายจริงๆ ท่านเห็นกับตา ท่านก็ ละไว้แค่ท่านละไว้นี้ท่านก็เป็นผู้มีความรู้สึกจิตสำนึกที่มีสติสัมปชัญญะที่เขาเรียกว่าพิจารณาแล้วมันเป็นหนทางแห่งมรรคครับท่าน เข้าใจไหมมันเป็นหนทางแห่งมรรคเพราะท่านได้พิจารณาสิ่งที่ท่านอยากแล้วเราอยาก กับรสชาติความเคี้ยวไม่กี่คำกับหนึ่งชีวิตของหลายๆอย่างเนี่ยเราไม่เอาดีกว่าอย่างเงี้ยการไม่เอาดีกว่าไม่ใช่ท่านเป็นคนดีนะท่านแต่อย่างน้อยท่านก็รู้จักไม่เบียดเบียนผู้อื่นแม้ทั้งสัตว์เล็กสัตว์น้อย ใช่ไหม สัตว์เล็กสัตว์น้อยท่านไม่เบียดเบียนเหมือนบางคนเนี่ยเป็นนักการเมืองไม่เบียดเบียนสัตว์เล็กสัตว์น้อยมีเพื่อนข้าเป็นนักการเมืองไม่เบียดเบียนสัตว์เล็กสัตว์น้อยไม่กินอย่างเงี้ยแต่มันไปโกงกินแผ่นดิน หนักกว่านี้หลายเท่า กินโครงการต่างๆหนักกว่านี้หลายเท่า เวลาพูดก็อย่างทำก็อย่าง แต่จิตสำนึกเขาก็ไม่ทำอย่างนี้เห็นไหมมันไม่ใช่ว่าทุกคนที่ต้องเป็นคนดี เพราะเหตุแห่งการที่ไม่กินเนื้อ แต่เราต้องอยู่อย่างชาญฉลาด สมัยเด็กๆแกไปยิงนกใช่ไหม
ครับ
ข้าก็ไปยิงนกข้าไปยิงไก่แล้วมาถึงไม่รู้สึกถึงผิดชอบชั่วดีข้าเป็นอยู่ภาคใต้ข้าได้รับการสั่งสอนว่าถ้าเราฆ่าสิ่งใดเราต้องกินสิ่งนั้นซึ่งมันมีความเป็นอิสลามมาเจืออิสลามก็ต้องฆ่าเองแล้วกิน เขาจะได้ไม่บาป ใช่ไหมฮะเราได้ยินเด็กๆได้ยินฟังว่าข้ากินงั้นข้ายิงนกกระจิบมาตัวแค่นี้ข้านั่งถอนขนติ๊ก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 ควักไส้ออกเอาหัวใจไว้ตับไว้เอาไส้ขี้มันออกตัวเล็กนิดเดียว แล้วข้าก็มาหมักเกลือแล้วก็ทอดแล้วกินปิ้ง เพราะกลัวบาปแต่ตอนไปฆ่ามันยิงไม่บาป วันหนึ่งข้ายิงจิ้งเหลนแบบ เปี้ยแบบทดลองเป้าอ่ะด้วยจิตสำนึกว่าไอ้ตายหามันตายแล้วกูต้องกินข้าต้องกินจิ้งเหลน ตลกไหม
ครับ
เพราะความกลัว วันหนึ่งก็ เอาหนังติ๊กยิงหอยทากแหมมันน่ายิงโพละมันแตกโพละใช่ไหมหอยทากอ่ะ เฮ้ยหอยทากมันตายเปล่าแต่หอยอ่ะข้าจะเอาหอยไปปิ้งอ่ะเพราะกลัวบาปแต่ตอนยิงให้มันตาย ไม่บาปไม่คิดเพราะว่าเรายังเป็นเด็กเกินไปแต่เรามีความเชื่อว่าถ้าฆ่าแล้วต้องกิน เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยไม่อยู่บนความเป็นจริงเท่าไหร่ เพราะมันมีความเชื่อ เพราะเราอยู่บนพื้นฐานแห่งความเชื่อเนี่ยให้มันมีปัญญาท่าน และท่านอยู่กับธรรมชาติอย่างด้วยความเป็นจริง มันไม่ใช่ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างโน้นหรอก นะเมื่อก่อนจิ๊บมาเหยื่อข้าจิ๊บมาตกเบ็ด
ครับ
เบ็ดนั้นก็คือปลาแรดปลาหมอสีอะไรเงี้ยมันมีอยู่เต็มข้าเลี้ยงว่าเป็นหมื่นๆตัวถามว่าข้าเลี้ยงไหมข้าให้อาหาร มันก็เลยมากินมันไว้ใจในก้อนอาหารที่โยนให้มัน ไอโดเข้ามาข้าให้ไข่เจียวกินกับมือมันจะเข้ามาหาเวลาเรียกไอโดตัวเท่าข้าเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเท่าหัวแม่มือจนทั้งตัวมันยาวประมาณเกือบ50 เซนนะครึ่งเมตรอะหัวก็ใหญ่อะ เวลามาหาข้ามันถอยหน้าถอยหลังไอโดเนี่ยข้ามือลูบมันได้สมัยก่อน เดี๋ยวนี้มันตายไปแล้วมันตายเพราะว่ามันกินไข่เจียวเนี่ยมีคนเอาไข่เจียวแล้วก็ซ่อนเบ็ดไว้ในไข่เจียวโยนให้มันกิน มันก็ฮุบไข่เจียวมันไม่ฮุบเบ็ดแล้วมันฮุบไข่เจียวพอมันฮุบไข่เจียว มันก็เลยกลายเป็นเหยื่อเพราะมันโดนล่อด้วยเหยื่อที่มันไว้ใจ ไอ้จิ๊บก็เหมือนกัน นะ เอาขนมปังโยนไป ปลาก็มากินขนมปังแล้วเอาขนมปังใส่เบ็ดแล้วโยนไปแล้วตก มันเป็นอะไรที่เก่งมากเลยใช่ไหม นะแล้วมันก็เก็บไว้ข้างหลังข้ากลับมาจากบิณฑบาตมาเห็นพอดีข้าบอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ถูกปล่อยปลามันไปมันไม่ปล่อยเพราะมันหักหัวปลาเรียบร้อยแล้วปลาตายแล้วถ้าตายแล้วก็เอาไปทำกินมันว่าทีนี้ทำไมทำกินได้ล่ะ นะ คือทำกินเพราะมันตายไง ถ้าแกไม่ฆ่า เราไม่กินปล่อยให้มันอยู่แต่ที่เอาไปทอดเพราะแกทำให้มันตายแล้วหนึ่งชีวิตมีค่า หรือตั้งแต่ฆ่าเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันเพราะมันตายแล้วก็เอามาเป็นอาหารซะ ถามว่ามาทำแล้วมันข้ากินไหมข้าก็กิน ข้าไม่รังเกียจที่จะกินไอ้ พวกปลาที่ข้าเลี้ยงอย่างนี้หรอกเพราะว่าข้าไม่ได้เลือกแต่ข้าไม่สั่งให้มันตกไม่ได้สั่งให้มันฆ่าและไม่รู้เห็นเป็นใจการฆ่าและไม่สนับสนุนการฆ่าเข้าใจไหม
ครับ
แต่ข้าก็กินในปลานั้นพอกินแล้วไอ้จิ๊บก็บอกว่าแน่นี่ท่านยังกินเลย งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่เอาอีก3ตัววันละ3ตัวเราอยู่ได้อยู่แล้วไม่ต้องไปขอเขากินเขาดูว่าการบิณฑบาตเป็นการขอเขาว่าข้าไม่ไปขอ ข้าไม่เป็นขอทานอย่างที่ท่านว่าแต่การที่ข้าทำเช่นนี้ทำให้จิตวิญญาณของผู้ให้เนี่ยเขาสูงส่งขึ้น เขาจะให้ก็ได้เขาไม่ให้ก็ได้แต่ข้าทำหน้าที่ของข้าเท่านั้นเองและข้าไม่จำเป็นที่จะต้องมาฆ่าสัตว์เหล่านี้ข้าอยู่ข้าได้ มันเป็นความเข้าใจคนละอย่างกันฝรั่งกับเราเข้าใจคนละอย่างกันแต่นี่คือเพื่อนข้าข้าไม่อยากกินเนื้อเพื่อนข้าแต่ถ้าอันนี้ถ้ามันกินไงมันตายแล้ว ข้าถือว่ามันตายแล้วข้าก้าวข้ามแห่งความเป็นเพื่อนที่ไม่มีชีวิต ข้าก้าวข้ามแห่งความรู้สึกที่มันเป็นสิ่งที่ข้ารักนั่นคือซากมันไม่ใช่เพื่อนแล้ว ซากที่เป็นอาหาร ของหมูหนอนไม่แตกต่างกับซากที่เป็นอาหารของหมูหนอน ใช่ไหม มัน เราก็เป็นผู้ที่กินซากเหล่านี้ ข้ามองอย่างนี้ข้าไม่ได้มองอย่างโตอย่างจิ๊บมองแต่ให้ข้าไปฆ่าหรือสั่งให้แกเอาไปฆ่าข้าไม่ทำ เพราะนั่นคือเพื่อนข้าแต่เพื่อนข้ามันตายไปแล้วมันก็เป็นอาหารให้กับผู้ที่ยังอยู่ต่อไปข้าถืออย่างนี้ ข้าอยู่อย่างเป็นกลางไม่ได้อยู่อย่าง โต่งอย่างที่คนทั้งหลายที่เขาอยู่เพราะฉะนั้นจิ๊บไม่ควรทำพอมีอยู่มาวันหนึ่งก็ชาวบ้านนั่งเรือมาแล้วก็เห็นปลามเยอะก็เข้ามาดำแล้วก็ยิงเอาไปเป็นกระสอบเลย ข้ามาห้ามไม่ทัน เพราะมันใส่กระสอบแล้ว ข้าบอกให้ปล่อยปลาพวกนี้แต่ปลาอัดในกระสอบมันก็ตายแล้วการขนไปแล้วขออย่ามาเอาอีก แกไม่มีปัญญาหรือเขื่อนมันตั้งกว้าง แต่แกต้องมาเอาในสิ่งที่ข้าล่อและข้าให้กินมันเหมือนลูกข้าเนี่ยเป็นปีๆโดยการจับที่กระสอบแล้วไป บอกเพื่อนบอกฝูงข้างบ้านว่าเนี่ย ปลาที่ใต้แพที่เกาะกลางน้ำของอาจารย์ผ้าปะ เยอะแยะเลยเขาก็ลอบมาแอบมาเอากันแอบมาฆ่ากันแอบมา จับกันถ้าข้าไม่อยู่เนี่ยมันก็จะมาจับปลาจนเดี๋ยวนี้ปลาใต้แพไม่มีแล้ว
ครับ
ไม่มีงั้นมาอยู่ข้างหน้าที่ข้าก็จะโปรยอาหารเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยโปรยแล้วหลังจากเราไม่เลี้ยงปลาที่จริงอาหารปลามาก็ไปโปรยท่านให้มันกินมันก็อยู่ เข้าใจไหม เราขาดจิตสำนึกในการที่จะเรียกสัตว์เข้ามาอยู่ในพื้นที่ ถ้าหากว่าอาหารปลาที่ท่านโปรยไปทุกเช้าเรียกเรียกเรียกด้วยความรักเดี๋ยวจะมีปลาแรดปลาอะไรก็มาชุมนุมกันปลาเล็กปลาน้อยมาชุมนุมกัน เพราะมันมีอาหารกินเมื่อมีอาหารกินแล้วรู้สึกว่าปลอดภัยมันก็เป็นที่อยู่ของมันการวางไข่มันก็เป็นไปตามธรรมชาติก็เป็นห่วงโซ่ เข้าใจไหมฮะ มันก็เป็นข้างหน้าก็เป็นที่ มันก็เป็นที่ อยู่ของสัตว์ไม่ต่างกับสัตว์ต่างๆที่เรามาเลี้ยงอย่างเงี้ยท่าน อาหารปลาเราก็มีแต่ตั้งแต่เอากระชังนั้นออก ที่เราเลี้ยงปลาเนี่ย เราหวังดีปลาคราฟมาเลี้ยงคนมาคราฟมาเลี้ยงใครหวังดีปล่อยมันออกไป มันโดนกินมันเดียวหมดเลย ขนาดอยู่ในกระชังไอโดยังเข้ามากัดมันกินหมดเลยอันนั้นคือธรรมชาติของมัน แกปล่อยใช่ไหม ตายหมดเลยวันเดียวแล้วแกไม่รู้สึกเหรอ นั่นเพราะว่าความโง่ของเราเราไม่รู้ว่าปลาที่มันเลี้ยงมาอย่างนั้นปลาสีสวยๆเป็นที่ต้องตาต้องใจของธรรมชาติไอโดก็กิน มันยังกระโดดเข้ามากินปลา ต่างๆซึ่งเราก็ปล่อยไปเยอะแยะ เราคิดไม่เป็น เป็นการทำลายมันมากกว่าที่จะสร้างสรรค์หรือว่าเราเมตตากรุณาด้วยการปล่อยมันแต่พอปล่อยแล้วมัน โดนทำลายและแกรู้สึกไงไม่มีอีกแล้ว หนึ่งชีวิตดูเกิดจากความคิดของเราที่คิดว่าเราเมตตา ไม่ถูกเมื่อก่อนมีคนเอาลูกหมีขอมาใช่ไหม เรามาเลี้ยงไว้ เขายิงแม่มันตายแล้วเราก็เขาเอามาถวายไว้เลี้ยงไว้แล้วเลี้ยงแล้วปล่อย ทุกวันนี้หมีขอหมีกระเบ็ดอ่ะ ใช่ไหม
ครับ
โดนยิงไปแล้ว เพราะมันเชื่องคน จริงๆมันก็อยู่แถวนี้แหละแต่คนมันเข้าลุกลานไงท่าน เมื่ออยู่แถวนี้แหละเวลาถึงเวลามันก็เข้ามาหาชื่ออะไรชื่อดุงดิ้งไงเหมือนกันนะ
ไอ้ยงดิ้ง
ก็เป็นที่รักของทุกคนซึ่งมันเป็นสัตว์ป่าแล้วมันควรอยู่กับป่าแต่คนก็เข้ามายิงมันเพราะว่ามันเชื่องคนไง นั่นแหละคือปัญหาของความเชื่องของสัตว์ก็เป็นอันตราย แถบนี้มันหมู่บ้านมันอยู่รอบๆอยู่ไกลๆหลังหมู่บ้านบางทีมันเข้าไปหาด้วยความที่ได้ยินเสียงไก่เสียงคนมันก็ไปตามสัญชาตญาณของมันแต่นั่นแหละมาถึงเวลาที่มันต้องจากมันต้องตายด้วยเหตุปัจจัยอะไรก็แล้วแต่เรารู้สึกได้เราทำใจได้เราอยู่กับความเป็นจริงว่าถึงที่สุดก็ต้องจากแม้แต่สัตว์ที่เรารักมันก็ต้องจากแต่เราขณะที่เราอยู่เนี่ยเราก็ทำให้ดีที่สุด โดยที่เราไม่ไปต่อว่าต่อขานหรือว่าไปล่วงเกินใครเอาชีวิตเราให้ดีที่สุด ทำให้เราดีที่สุด 10:30แล้ว มากินข้าวกันดีกว่า โอเค อีทางบุญญาพลังผลบุญใดท่านทั้งหลายร่วมก็ทำบำเพ็ญและในคราวครั้งนี้ขอผลบุญนี้เป็นเวลาปัจจัยท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ประสงค์สิ่งใดได้สมดังความปรารถนาได้สมดังความมุ่งหมายได้สมดังความมุ่งหวังที่ได้ตั้งจิตคิดอธิษฐานไว้ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวินาศสันตุก็เจริญอายุวันนาสุขพลัง ปฏิภาณธนสารสมบัติเกิดปัญญาญาณแจ่มใสมนุษย์สมบัติสมบัตินิพพานสมบัติคำว่ายากจนเข็ญใจอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีคำว่าไม่มีไม่สำเร็จอย่าได้พึงมีพึงเกิดทุกภพทุกชาติไม่เสื่อมไม่คลายจนกว่าดับเข้าสู่พระนิพพานสาธุเป็นสุขเป็นสุขเป็นสุข